สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกท่าน วันนี้ปิ๋มจะมาพาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ จาวปลวกได้มาจากไหน จาวปลวกก็ได้มาจากจอมปลวก นี่ลักษณะของจาวปลวกนะคะ ก็จะเป็นรูๆเส้นๆ แล้วก็มีเชื้อราสีขาว ซึ่งเชื้อราสีขาวเนี่ย ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเชื้อราโปรโตซัวนะคะ เชื้อราโปรโตซัวเนี่ยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย เวลาเราไปหมักฟางหรือหมักปุ๋ย หรือหมักขยะ มันจะทำให้ กลุ่มพวกนี้ค่ะร่วนซุยแล้วก็ขยายย่อยสลายได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราจับนะคะ มันจะ ไม่แข็ง เนี่ยเวลาเราบีบเนี่ยจะร่วนซุยได้ง่าย ดูนะคะ นี่นี่นี่ นี่ กลิ่นของเขาก็จะ หอมค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ การทำจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยดียังไงทำให้ดินร่วนซุยค่ะ พอเราไปฉีดที่ดินทำให้ดินร่วนซุย ไปฉีดให้พืชทำให้รากพืชเนี่ยแข็งแรง โดยเฉพาะพืชที่มีรากปม รากเป็นสีดำนะคะ เขาจะขยายเซลล์รากออกมาใหม่ และจะหากินได้ง่ายขึ้น ในบริเวณที่ดินร่วนซุยที่เราฉีด เชื้อนี้ลงไปนะคะ วันนี้ที่จริงแล้วมันจะมีลักษณะการทำแบบ2แบบก็คือทำแบบน้ำแล้วก็แบบแห้ง วันนี้ปิ่มจะมาพาทำแบบแห้งนะคะ วัตถุดิบมีอะไรเอ่ย ก็มีจุลินทรีย์จาวปลวก นะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ วันนี้ของปิ่มไปขุดมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ อย่างที่สองก็คือรำค่ะ รำสะอาด อย่างที่สามก็คือข้าวสุกค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะคะ ส่วนของปิ่มวันนี้ได้เป็นข้าว หอมมะลิแดงและข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขัดนิดหน่อยนะคะ สีก็เลยออกมาสวยๆอย่างนี้ คุณค่าอาหารเยอะดีค่ะ วิธีทำง่ายนิดเดียวค่ะ ตามปิ่มมาเลยนะคะ ก็คือคลุกเคล้าทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากัน จะคลุกเคล้านะคะ ในอัตราส่วนที่ เท่าๆกันค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ จาวปลวกเวลาเราขยี้เนี่ย ขยี้ง่ายๆนะคะ เขาจะร่วนซุยดีมาก เห็นไหมคะ ในขณะเดียวกันเขาจะมีเชื้อราสีขาวเต็มรังไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเชื้อจาวปลวกชนิดเนี้ย ตัวปลวกของเขาจะเป็นสีขาวค่ะ ตัวปลวกเป็นสีขาวนะคะ เวลา ที่เราไปหาเห็ดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยปลวกประเภทนี้ที่มันเขาจะออกตามจอมปลวกเนี่ยเขาจะออกมาก็คือเขาเรียกว่าเห็ดโคนขาวนั่นเองนะ เห็ดโคน คลุกเคล้าเข้าด้วยกันค่ะ สำหรับปิ่มแล้วนะคะ อยากให้เขาเดินเชื้อได้เร็วเนี่ย ปิ่มเติมน้ำนิดนึงค่ะ ให้ความชื้นเขาอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ประมาณ 50% แต่ตอนนี้ปิ่มขออนุญาตคลุก ทั้ง3อย่างให้เข้าด้วยกันก่อน หลายคนถามว่าจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยสำคัญอย่างไรนะปิ่มพยายามเน้นที่สุดนะคะ ก็คือว่าสมัยปู่ย่าตายายของเรา เวลาอยู่กับไร่กับนาเนี่ยชอบปลูกพริกปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปลูกในบนโพนนะคะ ปลูกแล้วก็งามงามมาก เข้าด้วยกันแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ปิ่มก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ อย่าให้เปียกแฉะมาก แค่พอชื้น เวลาบีบแล้วอย่าให้มีน้ำหยด ค่ะ เขาจะเดินเชื้อได้เร็วเพราะความชื้นที่พอเหมาะนะคะ แต่เมื่อใดที่ความชื้นมากเกินไป เขาจะเดินเชื้อช้าหน่อย นี่ปิ่มก็ได้แล้วนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกง่ายอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ จุลินทรีย์ทำจุลินทรีย์ทั่วไปเนี่ยเราต้องใช้น้ำตาลกากน้ำตาล แต่จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยใช้แค่รำกับข้าวก็พอ อาหารของเขาก็คือคาร์โบไฮเดรต เราไม่ต้องไปซื้อน้ำตาลมาใส่เลย ของของเรานี่มีอยู่ที่บ้านแล้ว มีข้าวนะคะ มีที่บ้านอยู่แล้ว ตอนนี้เห็นไหมคะ แป๊บเดียว ตอนนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว นะคะ เสร็จแล้วปิ๋มก็จะเอามาใส่ห่อผ้า ที่มีรูระบายนะคะ ปิ๋มมีสแลนค่ะ ปิ๋มใช้สแลน นะคะ ทำไมเราต้องทำแบบแห้ง เพราะว่าแบบแห้งเนี่ยขนส่งง่าย อีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะ เอาไปขยายเชื้อเป็นแบบน้ำเนี่ยได้เยอะทีเดียว นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับมัด นะโดยใช้ทั้ง4หูเนี่ยมารวมกัน แล้วนะคะ เสร็จแล้วมัดจุกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราเอาไปเก็บไว้ในถัง กระติกน้ำร้อนกระติกน้ำหรือว่าในถังแช่เย็นนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ตามปิ่มมาดูนะคะ ตั้งกลางแดดไว้นะคะ3วันค่ะเชื้อราของเขาเนี่ยจะเดิน อันนี้เป็นส่วนที่ของปิ่มทำเมื่อวานนะคะ นี่ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เชื้อก็กำลังเดินนะคะ เห็นไหมคะ ราขาวๆกำลังเกิดขึ้น นะคะ อันนี้เพิ่งได้แค่วันเดียวเองค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 45 องศาประมาณนั้นนะคะ ส่วนสำหรับอันนี้ปิ่มก็ฝากไว้ อีก3วันเรามาพบกันนะคะ เมื่อเชื้อราเขาเต็มที่แล้วเนี่ย เราจะทำการสตาร์ฟเขาไว้ก็คือว่า เอาไป ตากแดด เอาไปเข้าห้องอบนะคะ เพื่อให้เขาแห้ง เสร็จแล้วเราก็บดขยี้ ส่วนใหญ่ในเชิงการค้าเนี่ย พอเขาบดขยี้เป็นผงแล้วเนี่ย เขาจะเอาไปใส่แคปซูล แล้วเอามาขายให้เราแคปซูลละ50 บาท แต่นี่เราได้มากกว่า100แคปซูลใช่ไหมคะ ได้เยอะ ยินดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แล้วปิ่มจะมาเล่าให้ฟังหนึ่งถึงเรื่องการต่อเชื้อ ถึงเรื่องการทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ